พลังบุญคืออะไรคะ มีหลายคนถามแบบนี้นะคะ วันนี้ครูมาดามปุ้ยจะมาบอกให้ว่า พลังบุญคือองค์กรที่ช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกในกลุ่มสมาชิกนะคะ ไม่ได้ให้คุณไปทำบุญที่วัดนู้นวัดนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ ตอนแรกครูมาดามปุ้ยก็นึกว่าอยากจะไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้นะคะคำว่าพลังบุญ แต่วันนี้ครูมาดามปุ้ยมาไขข้อสงสัยว่าพลังบุญคือชมรมที่ช่วยเหลือซึ่งซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิก ไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ตั้งแต่เจ็ดปีถึงหนึ่งร้อยปีคุณสามารถสมัครเข้ามาในชมรมพลังบุญให้เพื่อนต่อเพื่อนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง ใครอยากจะเข้ามาในชมรมพลังบุญนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย วันนี้ครูมาดามปุ้ยยินดีต้อนรับและยินดีให้คำแนะนำนะคะ ใครอยากเข้ามาครูมาดามปุ้ยขอเชิญเลยทีเดียว